ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อแต้มพาติดตาม เลขปู่ 40 นะครับเนาะเลขบนอย่างเดียว ชุดเต็มชุดใหญ่ นะครับเนาะ ครับเอาได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ FC จัดแล้วมาครับอาจารย์
กราบนมัสการครับผม
ครับผม
พร
ครับ ชุดเต็ม
เอาบ่
เบิ่ง
กราบนมัสการเด้อค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
สาธุค่ะ
ผมก็เห็น อาจารย์ผู้เดียว
เจ้าค่ะ
เขียนสีใส่ตรงซื้องาม
โอ้ค่ะ <laughs> ชุดเต็มบ่ค่ะปู่
เห็นตัวซื้องามนี่
ชุดเต็มบน
โอเคเลยนะผู้เขียนนั่น โอ้ยใส่กับอะไร
อันนี้ชุดเต็มนะ
ครับผม
อันนี้เก้าด้วยนะ
ค่ะปู่
เขียนไปทาง
9197 3137
กราบนมัสการครับปู
ตัวนี้สถิติมันยุง งวดที่ 32หลักสิบ งวดที่32 อันนี้เลขเด่นมัน
ครับ
อันนี้เลขเด่นมันจะเป็นงวดที่ 22หน่อยๆเอาหลายๆเป็น มันจังบ่แปร
ครับ
10บน79346 นะครับปู
อันนี้ก็สูตรของมัน
ครับผม
อันนี้ก็สูตรตัว นี้
ครับ
อันนี้ก็สูตรตัวนี้ สถิติอยู่ที่งวดที่32อันนี้งวดที่22 7กับ1
ครับ เด่นบน เด่น7กับ1นาะครับปู
งวดก่อน
ครับ
บนแม่นว่าเฮาเฮ็ดสูตรเต็ม
ค่ะ
มันผลมาออกตัวนี้
ครับ
มันเป็นลงราง
อืม
เฮาเด่นที่8มา
ครับ
ตัวนี้มันผิดนี่1กับ8
ครับงวดที่แล้วผิดเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
ว่าอันสุดเต็มเข่าอยู่เด้
ชุดเต็ม
สุดเต็มเข่า
แต่ว่าปูว่ามันเป็นล่างครับพอเป็น
มันเข่าล่าง
อันเขาล่างปูเลยว่าผิด
มันเขาล่าง
มันเขาล่างลงล่าง
เขาเอาสูตรนี่ล่ะนี่หลัก10ตัวนี้ล่ะนี่
ครับ
นี่หลัก10ตัวนี้
อืม
งวดที่แล้วมันงวดที่31มันมา
ครับปู
มันกันมา0มันมาหลัก10มัน7หลัก10นี่เป็นลงล่าง
ครับ
ตัวนี้ ตัวศูนย์
หลักสิบมันถือว่ามันเข่าดีครับ แต่ว่าหลักหน่วยมันหลุดซื่อๆ
แม่น หลักน้อยมันหลุด
แมน
ครับ
เขาเอางวดที่28นะมาจับคู่ใส่หลักสิบ
ครับ
ครับ
มันเขาได้เอา <coughs> เลขติดเลขเด่นของมัน มาติดมันจะเป็น71จากตัวนี้
ครับ
เขามา21งวดดอกอันนี้คือสูตรเต็มของมัน
ครับ
สูตรเต็มของ
หลักสิบปูก็ถือว่าศูนย์เด้อครับท่านผู้ชมหลักสิบปูบนก็ถือว่าแม่น
นั่น
ครับ
ตัวนี้นี่มัน อันนี้บน18คู่ เห็นบ่ เป็น18คู่ตรงเนาะ
18คู่ตรงครับปู
แม่น เอาตรงๆนะ
ครับ
คู่
18คู่ บนตรงๆ
สถิติได้หน่อย
ครับปู
วันที่1หมั้ง
แม่นค่ะ
หนึ่งครับผม
1 10 ตุลาเนาะ
ค่ะ
โอ้ครับปู เด่นบนเด่น7กับ1เนาะครับปู
งวดที่แล้ว ลักหน่วยผิด
หลักหน่วยพิษ
แต่ว่า
ครับ
เราเลยเอาแต่หลักสิบมันมา
ครับปู
5ตัว ได้หน่อยก็เขา
ครับ
เอาสูตรเดินหน่อยๆเดิน <laughs> 21
ครับ
อันนี้ตัวก็เอาซื้อเห็นว่า
70 71
ซื้อบนมันเป็นลงล่าง
อ่า
ค่ะ
มันเขาซื้อ06กันว่าเขาเด่น
70 73
ครับ
นี่ตัวนี้
ค่ะ
ตัวงวดก่อนมันว่า
ครับ
9กับ0มาตัว0กับ3มาตัวงวดที่31 คันเขาจับมันเสก็ได้อยู่90
ครับ
93 00 03เห็นไหม
ครับ
แต่ว่ามันเป็นราง
ค่ะ
เป็นล่าง
เขาเลยมาเด่น0ตัวเดียวเขาเลยวิ่ง0เห็นบ่ขนาด
ครับ ครับปู
เขาเลยจับเอาแต่0ตัวเดียว คันมันเป็นบ้ามันจะออก3เก่า
ครับปู
<laughs> งวดก่อนมันผลมาออก
ครับ
ครับผม
03มันมาออกเลขออมสิน
เก้า
06นะปูเนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับผม
06 นั่นละ
เขาไปเอาแต่ 692มันออก703
เขาวิ่ง0
ครับ
น้ำลายหยดติ๊งๆเลย
บน
91 97มาครับ
บนนี้มีวิ่งบ่ครับปู
ก็เลขเด่นมันเด้
เลขเดินเลข7กับ1เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
มันเขามันเดินมาแล้ว 21งวดนี่งวดที่
31 37
ครับ
22นะ
ครับผม
เอาสำนัน กัน
70 71 72 73 74 75 76 77 78 79มาปูเนาะ
47 41
แม่น
ครับ91 97 31 37 47 41 67 61
67 61
งวดที่แล้วมันลงลาง
ครับ
มัน เรียกลาง พันขึ้นบน
ครับปู
เฮาศูนย์ตัวเดียวได้หลักสิบ
ครับ
มัน0กับ3มาตัววิ่งล่างแต่ว่ามันตนหนีขึ้นบนเป็นงวดที่
ครับ
31งวดนี้งวดที่32เดี๋ยวเถียวรุ่นเขาจังเบิ่ง
ครับปู
ค่ะปู่
มันเขา มันเด่นลางมาสองตัวมาตัวนึง
ครับ
มันเข้ามา31งวดงวดที่3โอ้ยเข้ามา30งวดงวดที่31มันขึ้นบนทั้งสองตัว
ครับผม
เฮาวิ่ง0กับ3นะ
ครับ
มันเป็นหอบกันไปออกบนซะ มันยัน FC ได้เงินบ่
นี่ครับผมชุดเต็มครับ ท่านผู้ชม10บน7 9 3 4 6นะครับ หลัก10ปูถือว่าแม่นนะครับงวดที่ผ่านมา0ครับผม
มี0กับ7
0นะปูเนาะหลัก10ครับ
จับไปการหลักหน่วยบ่ต่อไปเฮา
ครับ เอา FC ทั้งบนมันเห็นชัดป่ะเนาะครับ
หลักสิบชนเด่น
หมุนไปแล้วพ่อ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นบ่พ่อ
เห็นอยู่แต่ว่าก็เอียงข้อผมนะ FC ผม
สูตรนี้เฮาก็
ครับ
งวดที่31แม่นบ่
ครับ
นี่งวดก่อนนี่ งวดก่อนมันก็ออกทั้งบนทั้งล่างได้3 3กับ2มาตัวแม่นบ่
ครับปู
แต่ว่ามันเป็นล่างหั่นนะ มันออก83แม่นบ่
ครับ
งวดที่46นี่ อันนี้งวดที่45งวดที่46นี่ เฮาเด่น0ตัวเดียวแม่นบ่ นั่นน่ะมันเป็นขึ้นบนล่างเด้
ครับปู
เพราะว่าเฮาตัดเก้าออกได้แต่0ตัวเดียวนี่แหละที่มาของวิ่ง0หลัก10ตัวเดียว
ครับ วิ่ง
9 9ดับ10หน่วย ล่าง
ครับ
งวดที่106กับพันแม่นบ่
เขียนสองเทียบ
2ดับ10หน่วยงวด2ดับ10ล่าง งวดที่106กับพันเนาะ
ครับ
บัดนี้ตัวรุ่นเฮาจังสิไป
ครับพร้อมบ่
รุ่นมารุ่นเด็กล่างมัน
ค่ะปู่
อันนี้ถือว่าล่างนี้ไปขึ้นบนถือว่าผิด
ครับปู
เฮาวิ่งศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ค่ะปู่
เอาครับงวดนี้แหละครับแล้วชุดเต็มปูนี่7หาเนาะปูเนาะแต่ว่าปูก็ถือว่าผิดเด้อครับท่านผู้ชม
แม่น ถือว่าผิด
ครับ
มันมีแต่เจ็ดหามันบ่มี03 บน
ครับผม
เฮาไปเด่นล่างศูนย์
ครับปู
<laughs> เฮาดูดลักศูนย์นะ
ครับ
ดูดศูนย์
เบิ่งของเขา FC วัน
มันนี่บนมันขึ้นบนล่างบนมันลงล่างล่างมันขึ้นบน
ครับปู
ถือว่าผิด
ชุดเต็มนะครับเนาะ
ถือว่าผิด
แม่น
ปู 40
ครับ
อันนี้ชุดเต็มเต็มมีอยู่18คู่
ครับปู
ตรงๆ นะ
ก็ถือว่าหลุดเจ็ดเลยเนาะครับเนาะ
แม่นซ้ำเฮาว่าทันได้ขัด
ครับผม
ถ้าคัดก็คืออยู่ในชุดนี้เนาะปู
แม่นให้ขุดสุดนี่ให้เรา
ครับผม
7ครับผม
เจ็ดมันเด่น
ครับ
สังเกตมันก่อน
10บนมี7มี9มี3มี4มี6
ครับ
เจ็ดมาหลักสิบ
กับ
ครับ
หนึ่งสิมาหลักหน่วยหนึ่งกับเจ็ด
ค่ะปู่
หน่วยบน
เฮาว่าง
หน่วย
ครับ
บนมี7กับ1
แต่ว่าเฮาว่างหน่วย
ครับผม
เจ็ดนี่เป็นได้ทั้ง10 ทั้งหน่วยบ่ปู
หนึ่งกับเจ็ด เจ็ดนี่เป็นได้ทั้งสิบทั้งหน่วยมันเลขเด่นเลยเลขวิ่งนะ
ครับอืม
ครับผม
ครับผม
มาสิบมาหน่วยได้บ่ปักหลัก
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้จังปักหลัก มันก็มาส่วนเจ็ดเฮาเลยหลุดหลักเจ็ดนะ
ครับผม
มานี่คันเจ็ดบ่มามันสิมาถึง 77 71จังซี่นะ
ครับ
ครับผม
97 91 3 37 31จังซี่ล่ะประมาณนี้
ครับปู
ครับ
ตามที่เขาจับ
ครับ
มันเดินมาแล้ว21งวด
ค่ะปู่
ครับผม
เต็มๆงวดนี้เป็นงวดที่22ตัวนี้งวดที่32หลักสิบมัน
ครับ
นั่นนะเอาลงท้ายด้วย2คณะงวดนี้
<laughs> ค่ะ
งวดไหนเฮาเอาสถิติ28
จะเป็น 72บ่ค่ะปู่
ครับ
งวด ถือว่าลด
หลุดครับปู
เพราะว่าหลักหน่วยบ่ตอบเนาะแต่ว่าหลักสิบมันต้องเดินของเรามัน
ครับแมน หลักสิบเดือนครับปู
แม่
หลักสิบปูศูนย์นะครับ
นมาศูนย์
ครับ
ครับ
แต่ว่าของเฮาหลักหน่วยมันมีแต่3มี2มี3มี2มี4เนาะ3 บ่มี
ครับ สามบ่มีครับปู
3 บ่มีในหน่วยมันเลยบ่นั่น
ครับผม
มันเลยเรียนไปลงล่าง
ครับ
ก็ถือว่ามันเดินดี
18คู่ตรงๆนะครับปูเนาะ
แม่น18 คู่ตรงๆอันนี้สูตรเต็มนะเต็ม
ครับผมนี่ครับผม หลักสิบปูก็มี7 9 3 4 6เด้อครับผมงวดที่ผ่านมาหลักสิบปูก็มีศูนย์ครับถือว่าหลักสิบปูเดินดี ครับเด่นบน7กับ1ครับ ฟันที่7เลยครับสายวิ่งนะครับเนาะครับปูว่า7กับ1ครับมาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยชุดเต็มปู18คู่ตรงๆแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมตามนี้เลย นะครับเนาะ
ครับ
กับหนึ่ง
เอา
ครับผม18คู่ตรงๆคือปูจะคัดในนี่มั้ครับชุดบน
แม่นคัดได้นี่ล่ะ
41 เด็กวิจิตคนรวย
ครับผม
ครับ
โตข่อย
จะคัด
คัดได้หัน
บ่วงกลม
ครับผม
41เห็นบ่ ตรงๆเลย มันอยู่หม้องจุดที่03แตกจุดที่อัน
งวดที่แล้วตัวนี้มันเด่น 0กับ 4
แตกมาที่อยู่จุดนั้น จุดเลข 41
ครับ
งวดที่แล้ว0กับ 4
0 กับ4เนาะปูเนาะ ครับผม
มัน0กับ 4
แคปหน้าจอได้ครับ FC เด้อบ่าวเฒ่าคนสรุปแล้ว
ครับ <laughs>
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เนาะครับ
ครับ บัดนี้
FC เนาะ
หันมา
ผมพอกับ
เอาหันไปทาง
แค
พอ
FC
ปหน้าจอ
แต้มอีก
พอ 98
ลายมือปูนะครับผม
คลิปหน้าเนาะครับเนาะเอาขอให้โชคดีครับผม FC สวัสดีครับ
ให้ ครับผม ให้ปูเพิ่น หันมาแล้วก็